ความเชื่อเพียงเมล็ดมัสตาร์ดก็สามารถสั่งภูเขาทั้งลูกให้เคลื่อนได้ สวัสดีครับ ผมอัสนัครา Candidate Imperial Master ยินดีรับใช้ทุกท่านในวันนี้ครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาของผมสักเท่าไหร่นะ เพราะนี่คือครั้งแรกที่ผมได้ขึ้นมาบนเวที Success Academy ครับ แล้ววันนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับผมสักเล็กน้อยครับ ผมอัดนัครา ปัจจุบันอายุ 21 ปี ขอเสียงวัยรุ่นในห้องนี้หน่อยครับผม โอเคครับ ผมเป็นเด็กคนหนึ่งครับที่ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยหรือยากจน ผมเกิดมาในครอบครัวแสนธรรมดา ครอบครัวที่เป็นชนชั้นกลางทั่วไป แต่จุดเปลี่ยนในชีวิตของผมมันก็เริ่มมาจากการที่ตัวผมเองนั้น ได้เริ่มต้นอ่านหนังสือที่ชื่อว่าพ่อรวยสอนลูกแล้วก็เงิน4 ล้านครับ ตอนนั้นผมจึงมีแนวคิดที่จะตัดสินใจครับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปสู่อิสรภาพทางการเงินและเวลา จนผมได้พบกับธุรกิจอาโทมี่ครับ และวันนั้นผมจึงตัดสินใจครับที่จะสำเร็จกับธุรกิจนี้ และวันนี้ครับผมมีโอกาสที่จะได้แบ่งปันเรื่องราวความฝันของผม แต่เรื่องราวความฝันของผมวันนี้ ผมไม่อยากให้คุณฟังเหมือนฟังเรื่องราวความฝันของคนอื่น แต่ผมอยากให้คุณฟังเรื่องราวนี้ให้เป็นจุดเริ่มต้นความฝันของพวกคุณ ความฝันแรกที่ผมอยากจะแบ่งปันนะครับ เป็นความฝันที่ผมรู้สึกถึงมันมากที่สุด ในเช้าของวันที่ 17 ตุลาคม 2000 เท่าไหร่ 2028 หรืออีก 5 ปีข้างหน้า ตอนนั้นผมอายุ 26 ปีครับ เป็นวันที่ผมตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนนุ่มๆครับ และบ้านหลังนั้นครับ ผมตื่นขึ้นมาเปิดผ้าม่าน ผมเห็นวิวแม่น้ำกว้างใหญ่ ใช่ครับ ที่นั่นคือบ้านของผมเอง บ้านของผมถูกออกแบบมาในสไตล์ modern tropical และผมสร้างมันด้วยงบประมาณมากกว่า 30 ล้านบาทครับ ที่นี่เป็นที่ที่ผมสร้างความสุข มีความทรงจำมากมายเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ และผมชอบมันมาก และผมสร้างมันเสร็จแล้วในหัวของผมครับ และอีกความฝันหนึ่งของผม คือการที่ผมนั้นอยากที่จะเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจครับ ในปี 2028 จะเป็นอีกปีหนึ่งครับ ที่คนทั้งประเทศไทยได้รู้จักชายที่ชื่อว่าอัสนัคราในฐานะนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ จะมีผู้คนมากมายครับได้ปลุกออกจากความสิ้นหวัง จะมีผู้คนมากมายครับได้กลับมามีความเชื่อในชีวิต ได้กลับมามีความหวังในชีวิต ผมจะช่วยพวกเขาเองครับ และอีกความฝันหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันครับ ความฝันนี้เป็นความฝันที่รู้สึกว่าเป็น feeling มากๆเลย ในวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2025 เป็นปีที่ฟ้าดินจะเป็นพยานความรักของผมกับคนที่ผมรักครับ ในยามเย็นวันนั้นครับลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามาหาผมสัมผัสร่างกายของเราเป็นวันที่ผมตัดสินใจครับคุกเข่าต่อหน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมรักมากๆ พร้อมพูดกับเขาว่า ขอบคุณนะ ที่ผ่านมาขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันขอบคุณที่ไม่เคยหนีไปไหนมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบมันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่วันนี้ผมตัดสินใจแล้วแต่งงานกับผมนะครับ ผมอยากจะให้เธอเป็นแฟนที่เป็นภรรยาที่มีความสุขที่สุดผมอยากจะดูแลเธอให้เหมือนว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกใบนี้ ผมอยากให้พวกเขาอยากให้เขาได้มีชีวิตที่ดีผมอยากพาเธอไปเที่ยวผมอยากพาเธอไปกินในสิ่งที่เธออยากกิน และผมจะทำมันให้ได้ครับ อาโทมี่คอยสร้างสรรค์ความฝันของผมและอาโทมี่จะเป็นคนที่สานความฝันทุกอย่างให้เป็นจริง และความฝันของพวกคุณทุกคน อาโทมี่ก็ช่วยสร้างได้เช่นกัน วันนี้ผมอยากจะปลุกความเชื่อของพวกคุณครับ พวกคุณคือสิ่งมหัศจรรย์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาพระเจ้าสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดคุณไม่ได้อยู่ภายใต้ปัญหาคุณไม่ได้อยู่ภายใต้เศรษฐกิจคุณไม่ได้อยู่ภายใต้สิ่งใดๆที่รบกวนชีวิตของคุณอยู่ตอนนี้ ลืมตาขึ้นเถอะครับ ปลุกความเชื่อเอาความฝันที่คุณหวังเอาไว้ชีวิตที่คุณหวังไว้เขียนมันลงไปในกระดาษที่คุณได้ในวันนี้ และเห็นภาพมันวาดภาพมันให้ชัดเจนในหัวเหมือนที่ท่านประธานได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ แล้วความฝันนั้นมันจะกลายเป็นของคุณวันนี้ครับผมอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่งคือ เพียงแค่คุณเชื่อทุกอย่างก็เป็นไปได้สำหรับวันนี้อัตนครายินดีรับใช้ทุกท่านขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณนะครับคุณนัทราสุนหารและแน่นอนครับได้รับไปเลยนะครับชุด Evening Care Full Set 1ชุดครับ